วันนี้จะพามาดูบ้านหลังนี้นะครับ จะมี กระจก2บานนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจก แล้วก็มีประตูอยู่ตรงกลาง อยู่ด้านข้างนะครับ จะมีเสาทั้งหมด12ต้น เสา12ต้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องส่วนของห้องนอนนะครับ ตรงนี้ ส่วนห้องนอน ตรงนี้จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะครับ กับโซนตรงนี้ เป็นห้องรับแขกหมดเลยนะครับ จะมีห้องนอน2ห้องนะครับ ห้องนอน อันนี้ห้องนอนห้องที่2อย่าเพิ่งกวนพ่อลูก ห้องนอนห้องที่2นะครับ จะมีหน้าต่าง เหล็ก2บาน ออกมาด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ นะ ตรงนี้ประตูหลังบ้านอยู่ตรงนี้ ประตูหลังบ้าน ด้านหลังนี้จะต่อหลังคาออกมายาวประมาณ2เมตร50ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไงก็จะอัปเดตให้ดูอีกทีนึง